วิธีแลกคูปองพิเศษ จากโบนัส 50,000 แตกหรือ 100,000 แตก สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้ในโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทีนี้ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเพื่อนๆนะครับชาวซิมปันสุขทุกท่านเลยที่มีโบนัสนะครับไม่ว่าจะเป็นแสนแตกหรือว่า 50,000 แตกที่ยังไม่ได้ใช้ นะครับประเด็นก็คืออยู่อย่างนี้ว่านะครับ วันนี้บริษัททำเป็นคูปองขึ้นมาก็คือจะมี 100 500 แล้วก็ 1,000 เดี๋ยวผมจะไปสอนว่าทำยังไงนะครับแต่จะแนะนำนิดนึงว่าทำไมเราควรใช้นะครับ ฝากเพื่อนๆลองไปเช็คข้อมูลดูนะครับว่าตอนนี้สาขาที่เราเปิดมาเนี่ยนะครับทำคุณสมบัติครบถ้วนหรือยังอย่างเช่น มีเมื่อเขาสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยตอนนี้เขาลงทะเบียนซิมแล้วหรือยัง เขามีการเปิดใช้หรือยังนะครับ เขามีการเติมเงินหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เปิดใช้นั่นแปลว่าคุณสมบัติเขาไม่ครบถ้วน เขาไม่ได้ใช้ซิมหรือสมัครมายังไม่เคยเปิดเลยเนี่ยอันนี้คุณสมบัติขาดไปแล้ว1อันนั่นแปลว่าจะทำให้เราเองเนี่ยขาดคุณสมบัติที่จะได้รับโบนัส 50,000 แตกหรือว่า 100,000 แตกอันนี้รายละเอียดต่างๆเพื่อนๆไปถามนะครับผู้แนะนำของเพื่อนๆดูนะครับว่ายังไง เพราะฉะนั้นวันนี้บริษัทเลย ไม่อยากให้เราเสียโอกาสก็เลยเอามาจัดเป็นโปรโมชั่น ทำเป็นคูปองให้กับเพื่อนๆได้เอาเงินนะครับ จาก 50,000 แตกเนี่ยเอาไปใช้กันล่วงหน้าเขาเรียกว่าล่วงหน้าก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเอาไปซื้อสินค้าหรือว่า box set นะครับเดี๋ยวจะไปบอกเลยว่าคุ้มยังไงอ่ะมาดูกันวิธีการเข้าใช้งานนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าจากไม่ว่าจะเป็นจาก Safari หรือว่าจาก Google Chrome ก็ได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเข้าจาก Google Chrome นะครับเสร็จแล้วให้เราล็อกอินเข้ามาใน User ที่เราต้องการจะใช้ เสร็จแล้วนะครับให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับร้านค้าเนี่ย คลิกเข้าไปเลยนะครับเข้าไปที่ร้านค้าคูปองเนี่ยนะครับจะเอามาใช้ช้อปปิ้งในโหมดของร้านค้าออนไลน์ได้ นะครับในร้านค้าออนไลน์ได้ซึ่งจะเอามาเป็นคูปองส่วนลดได้ทีนี้เราจะใช้ยังไงนะครับเราจะต้องเข้ามาดูก่อนว่าสินค้าที่เราต้องการจะซื้อเนี่ยราคาเท่าไหร่ ทำไมเพราะว่าอย่างนี้ครับคูปองเนี่ยเขาจะหักส่วนลดให้เราเนี่ย ไม่เกิน 50% สมมุติเราแลกมา100นะครับแล้วเราไปซื้อสินค้าเนี่ยที่ราคา50 บาทสมมุติ นะครับ แปลว่า50 บาทเนี่ย สมมติ50 บาทเนี่ย ครึ่งหนึ่งคือ25แต่เราแลกมา100นั่นแปลว่าเราจะใช้ได้แค่25 บาทแล้วอีก75 บาทเนี่ยนะครับบริษัทเขาไม่ได้คืนให้นะมันเหมือนเป็นคูปองอ่ะเอาง่ายๆมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆจะซื้อสินค้านะครับให้เลือกเข้ามาดูก่อนตอนนี้สินค้าจะยังไม่เยอะนะครับจะมีสินค้าอยู่บางส่วนแต่ว่าจะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับหลายๆท่านวันก่อนถามผมเรื่อง เยอะว่า อยากได้น้ำแร่นะครับในนี้ตอนนี้รู้สึกว่ามีน้ำแร่แล้วนะครับเนี่ยลอง refresh ดู เพื่อนๆ ไม่เจอก็ลองกด refresh ดูนะครับเพราะว่า มือถือของเราเอ่ยระบบเอ่ยบางทีมันอาจจะยังจำค่าเดิมของมือถือเครื่องเดิมอยู่ในระบบเดิมอยู่เนี่ยนะครับเห็นไหมมี box set ด้วยนะครับมีเมืองแบบเสมือนด้วย เดี๋ยวผมหาน้ำแร่ให้แป๊บหนึ่ง แต่ทีนี้ถ้ามันไม่มีน้ำแร่นะครับผมจะบอกอย่างนี้ก็ได้นะครับจะมีในส่วนของ box set ผมให้ดูอย่าง box set เนี่ยนะครับ แนะนำว่าถ้าเรามาซื้อ box set เนี่ยก็จะคุ้มนะครับเพราะว่า อย่าง box set เนี่ย ในโซน 2,500 เนี่ยนะครับ เราสามารถเอาเข้ามาแลก box set ได้นะครับเนี่ยเราเข้ามาแลก box set ได้นะครับในตรงนี้ ดียังไง box set เนี่ยมันเท่าไหร่ครับ box set มันเท่าไหร่ครับ box set 2,500นะครับแล้วคูปองล่ะคูปองเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 1,000 นะครับ แล้วก็500นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับแล้วก็100นั่นแปลว่าถ้าเราซื้อ box set เนี่ย เงินจะถูกใช้เลย 1,000 แล้วเราจ่ายเพิ่มอีก 1,500 แต่ประเด็นก็คือข้อดีคือถ้าเราซื้อ box set เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย เหมือนมีคนช่วยขายซิมให้เราเพราะว่าใครซื้อไปก็แล้วแต่1เราจะได้ทุนคืนแล้วเราก็จะได้คอมมิชชั่นเพิ่มนะครับ 10-14% ตามเงื่อนไข เห็นไหมเหมือนเราไม่ต้องขายแต่เราจะได้คอมมิชชั่นแต่ว่า box set แบบ 2,500 เราจะได้คอมมิชชั่นน้อยหน่อยถ้าเราอยากได้เยอะเราก็ไปซื้อแบบ 15,000 โอเคไหมอันนี้คือเราก็แลกเป็น box set มาเราก็แลกเป็น box set มานะครับอ่ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเรามาเลือกดูสินค้าที่เราต้องการนะครับจะซื้อก่อน ว่าเราต้องการจะซื้อสินค้าอะไรสินค้าเดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราอาจจะแลกเอาไว้ก่อนแล้วเรายังไม่ซื้อก็ได้นะครับแลกเอาไว้ก่อนเห็นไหมมีหมวกมีหูฟังมีเนี่ยตอนนี้มีเครื่องฟอกอากาศเข้ามา เดี๋ยวผมลองเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในระบบในช่วงของการทดลองทั้งหมดเนาะนะครับก็ยังมีระบบอันนั้นอันนี้ทดลองอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เข้ามาลองช่วยการลองเล่นดูครับแล้วก็อยากจะเพิ่มอะไรจะเสริมอะไรเราก็จะได้รู้แบบเนี้ย อ่ะโอเคไหมเนี่ยผมลองย้อนออกมานะครับ เมื่อกี้ยังเจอน้ำแร่อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำแร่ไปไหนเนาะ อ่ะโอเคเจอน้ำแร่แล้วนะครับเนี่ยอย่างท่านที่อยากได้น้ำแร่นะครับเพราะว่าเห็นหลายท่านบ่นอยากได้น้ำแร่เนี่ยเห็นไหม 1,500 บาทถ้าเรามีคูปองเราก็เอาคูปอง500มาแลกอย่าแลก 1,000 นะครับเพราะถ้าแลก 1,000 เนี่ยเราจะใช้ได้แค่เท่าไหร่ครับ750อีก250มันจะหายไปเพราะฉะนั้นเราแลกให้น้อยกว่า 50% เอาไว้คุ้มที่สุดอ่ะทีนี้วิธีการแลกทำยังไงเหมือนเดิมให้เราเข้ามาที่ตรงร้านค้า แล้วคลิกเข้าไปเห็นไหมครับมันจะมีคูปองนะครับคูปองส่วนลด จิ้มเข้าไปพอจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะไม่เจอคูปองให้เราดูตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีอยู่นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไป แล้วมันจะมีคำว่าสิทธิพิเศษเห็นไหมรับสิทธิพิเศษนี่ จิ้มเลยครับป๊าบเข้าไป ก็จะมีคูปองเพิ่มขึ้นมา จะมีคูปองนะครับ 1,500 แล้วก็100เนี่ยนะครับเขาจะบอกเลยว่าเราจะใช้จ่ายนะครับได้ 50% เห็นไหมไม่เกิน 50% ไม่เกิน 50% ไม่เกิน 50% เพราะฉะนั้นจะซื้อสินค้าอะไรดูครับว่าเฮ้ยมันเกิน 50% กับที่เราแลกไปหรือเปล่า ถ้ามันเกินเราอย่าเอาไปแลกครับเสียดาย เราจ่ายเพิ่มเอาไปนิดนึงแต่เราได้ส่วนลดจะคุ้มกว่า สมมุติว่าผมจะซื้อ box set ถ้าผมจะซื้อ box set เนี่ย ถ้าผมจะซื้อ box set ผมจะเลือกเท่าไหร่ครับ box set ผมจะเลือก 1,000 นะ ถ้าผมจะซื้อ box set ผมจะเลือกรับ ส่วนลด 1,000 แต่ถ้าใครจะซื้อน้ำแร่ ผมแนะนำให้เลือกตัวนี้ นะครับตัวนี้แทน โอเคไหมโอเคไหมแต่ถ้าเกิดว่าซื้อรวมๆกัน แล้วมันเกินอันนี้ก็อาจจะได้แต่ไม่แน่แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยมันให้เลือกใช้คูปองได้แค่อันเดียว โอเคไหมนะครับแต่เราเลือกใส่ตะกร้าเอาไว้ได้หลายๆอันแล้วก็เอาไปใช้งานอันนี้ต้องไปลองเล่นว่าเราใช้คูปองได้ไหมทีนี้ผมจะเลือกใช้ผมจะแลกเป็นเดี๋ยวผมจะเอาไปซื้อ box set นะครับที่เป็น 2,500 บาทผมก็จะเลือกตัวนี้ รับส่วนลด กดเข้าไปครับรับส่วนลด แล้วเขาจะถามเบอร์ เบอร์ก็คืออะไรก็คือเบอร์ของเรานี่เองนะครับเบอร์ที่เรา ใช้นี่แหละ ก็กดใส่เบอร์ของเราเข้าไปครับ เบอร์ของเราใส่ไปอย่าผิดนะครับ ถูกไหม ดูก่อนนะเช็คให้ดีนะครับ โอเคเบอร์ถูกต้องเราก็กดตรงคำว่า ถัดไป เสร็จแล้วนะครับเราต้องรับเลขอะไรครับรับรหัส OTP นะครับก็คือจาก เบอร์มือถือเรานั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใส่ซิมเอาไว้นะครับใส่ซิมของเราเอาไว้ แล้วเราก็เอาเลขของเราที่เราได้มาเนี่ยมาใส่ นะครับ ถูกไหม ผมขอดูอีกทีนึงนะครับ258 254 254 801อ่ะโอเค เรียบร้อย แล้วก็ เราก็กดถัดไป กดถัดไปแล้วก็กดรับทราบแล้วเราก็กดรับทราบเลยนะครับกดรับทราบเห็นไหมเนี่ยเราก็จะได้คูปองเข้ามาอยู่ในระบบแบบนี้แล้วเห็นไหมเรากดตรงนี้นะตรงร้านค้านะครับแล้วเราก็กดตรงคูปอง กดตรงคูปองนี้นะ ปึ๊บเห็นไหมครับเราก็จะได้คูปองอันนี้ แล้วก็เป็นใช้งานส่วนลดได้ทีนี้เนี่ยเราจะเอาไปซื้ออะไรเนี่ยนะครับเราก็สามารถกดซื้อได้เห็นไหม เนี่ยถ้าเราจะซื้อ box set เราก็เอามาซื้อ box set ได้เพราะว่า box set มันอยู่ในตะกร้าของเราอยู่แล้ว นะครับซึ่งเดี๋ยววิธีการเข้ามาซื้อ box set เนี่ยจะซื้อยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนในครั้งต่อไปเนาะนะครับเพราะว่า อะไรเพราะว่าการซื้อ box set เนี่ยมันก็จะมี มันจะไม่เหมือนการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับทั่วไปจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับโอเคไหมอ่ะครับอันนี้ก็คือวิธีการ ซื้อไม่ใช่ซื้อเข้ามาแลกรับคูปองพิเศษนะครับ ไม่ต้องรอ 50,000 แตกถ้ามีสินค้าที่เราต้องการแต่สินค้าจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็มาซื้อสินค้าที่เราต้องการใช้เอาไปใช้ครับดีกว่ารอ 50,000 แตกแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ครบคุณสมบัติคุณสมบัติเนี่ยอาจจะหายไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับก็จะได้ไม่เสียโอกาสเนาะนะครับ โอเคก็ฝากเอาไว้นะครับเหมือนเดิมก่อนจบการบรรยายก็ฝากให้ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ box set นะครับวิธีการซื้อ box set ด้วยคูปองนะครับ โอเคสวัสดีครับ